สวัสดีครับ เหตุเกิดจากกล้องใหม่นะเราก็เลยอยากจะเอากล้องใหม่เนี่ยไปนั่งทำคลิปซะหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้กล้องใหม่เนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะแล้วมันจะ ช่วยทำคลิปผมได้หลากหลายมากขึ้นหรือเปล่านะไปกันครับ อ่าวันนี้นะครับผมเราจะไป อ่าปั่น แต่ผมจะปั่นออกจากหน้าร้านเนี่ยแหละเนี่ยปั่นออกจากร้าน ไปถึงสะพานเจดอ่าสะพาน ชื่อจริงชื่อเต็มสะพานเจดเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ละ <laughs> ไปที่สะพานเจดกันจำไม่ได้ว่ากี่โลนะอ่าเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่าเส้นทางจริงๆแล้วเนี่ยการปั่นของเส้นทางเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้อันตรายมากนะเพราะว่ามันจะส่วนใหญ่จะปั่น ถนนเขาเรียกว่ากึ่งในซอยแล้วกันถนนบางกรวยไทรน้อยอ่ะอ่าบางกรวยไทรน้อยส่วนใหญ่มันจะเป็นกึ่งในซอยอยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้น คิดว่าน่าจะค่อนข้างโอเคน่าจะแบบไม่อันตรายมากไปกันดีกว่าครับไป อ่าเราออกไปเริ่มปั่นกันเลยดีกว่านะอ่าผมเนี่ยออกจากร้านเนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดโมงแปดโมงครึ่งประมาณนั้นอ่าประมาณนั้นนะครับผม เราก็ต้องออกจากหมู่บ้านสอพนุรังสีก่อนนะอ่าออกจากร้านมาทางหลังหมู่บ้านปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ค่อยเลี้ยวซ้ายนะครับผมอ่าพอเราเลี้ยวซ้ายได้แล้วเนี่ยมันก็ตรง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 ไปตรงเส้นบางกรวยละ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่เส้นทางระหว่างปั่นเนี่ยผมว่า ในบางกรวยเนี่ยยังโอเคนะในเส้นบางกรวยนะยังโอเคแต่ว่าบางจุดเนี่ยของบางกรวยเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะ <laughs> โอ้โห รถเวลาแซงเขาไม่ค่อยดูเราเท่าไหร่นะอ่าหรือไม่ก็ถนนบางกรวยเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการปั่นเท่าไหร่นัก จริงๆเออบางเส้นเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะคือเส้นหลักๆอ่า ว่าง่ายๆเลยบางกรวยจากทาง วงเวียนไป อ่าด้านวัดชะลอจนถึงออกไปถนนนครอินทร์นะ ตรงนั้นเนี่ย ผมว่าเป็นการปั่นที่ขรุขระสุดๆเลยอะ สะเทือนแบบสุดๆเลยเออแต่กล้องมันดีนะกล้องนี้เอาอยู่จริงมีความรู้สึกว่ามันแบบเนี่ยดูจาก image ดูจากภาพที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้สะเทือนขนาดนั้นอ่ะอันนี้เนี่ยที่ผมปั่นอยู่เนี่ยผมใกล้จะถึง อ่าวงวงเวียนแต่ก่อนเนี่ยเป็นวงเวียนท่อน้ำนะเขาเอาท่อน้ำมาวางไว้อันนึง <laughs> เดี๋ยวนี้ยังดูเป็นวงเวียนเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยอ่าเป็นวงเวียนตรงบางกรวยนะครับผมอ่าเราก็อ้อมวงเวียนไปทางด้านวัชรอนะสำหรับตรงนี้ เนี่ยใกล้ๆถึงวัชรอนะดูจากเส้นทางนี่ผมว่ามันเป็นเส้นทางที่ขรุขระแบบสุดๆเลยอะอ่ะเอาก็ตามนั้นแหละเราก็อยู่กันได้เลยนะสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานถ้าเราไม่ปั่นบนถนนนี่ที่ปั่นก็เหลือน้อยไปทุกทีแล้วนะอ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราปั่นกำลังจะไปถึงวัดชะลอแล้ววัดชะลอเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่ของทางด้านบางกรวยนะครับผม ถ้าเวลาพอเข้าวัดชะลอเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นอย่างแรกเลยคือที่เรือสุวรรณหงส์ใหญ่ๆอันนี้เนี่ยสร้างมานานมากๆแล้วครับ
ปั่นออกจากหน้าร้านมาประมาณสัก กิโลเนี่ย สองโลมั้งสองโลสามโล นะครับผม ก็จะมาเจอกับวัดชะลอนี่เห็นปะ คือใครไม่เคยมาวัดนี้เนี่ยวัดนี้เป็นวัดที่ เหมือนกับว่าใครที่บอกว่าบางกรวยก็ต้องคิดถึงวัดชะลอเนี่ยแหละนะครับผมวัดชะลอนี่จะมีเรือ สร้างตั้งแต่ผมยังเด็ก <laughs> จนถึงทุกวันนี้ก็ยังสร้างอยู่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวปั่นกันต่อไป
หลังจากที่เราออกจากวัดชะลอนะครับผมเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลย จนมันถึงตัวแยกอ่านครอินทร์อ่ะอ่าแยกตรงบางกรวยนครอินทร์ตรงนี้นะครับผมพอถึงแยกเนี่ย แน่นอนติดไฟแดงแน่นอนทำไงได้ <laughs> อ่ะพอเราเลยไฟแดงมาแล้วแล้วกันนะสมมติเราเลยไฟแดงมาแล้วนะอ่ะเราก็เลี้ยวขวาแล้วก็เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นที่จะไปทะลุถ้าเกิดตรงไปเรื่อยๆอ่ะว่าง่ายๆเส้นเนี้ยตรงไปนครอ่าไป อ่าตรงสะพานเจดได้เลยนะครับผม ก็คือนั่นคือเป้าหมายของเรานะว่าวันนี้เราจะไปสะพานเจดเส้นนี้จะค่อนข้างแคบหน่อยนะ แคบมากๆเลยล่ะอ่าก็คือเป็นถนนสองเลนนะครับผมเวลาที่เราปั่นเนี่ย เราก็อาจจะต้องแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ต้องระวังคอยระวังรถระวังอะไรพวกนี้สักนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวแบบเขาจะเบียดเราได้นะครับผมอ่าผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะสำหรับการปั่น อ่าเส้นนี้นะคือผมถือว่าไม่ขรุขระมากแต่เราต้องระวังรถนิดหนึ่งนะครับสำหรับเส้นนี้
บางครั้งผมก็ชอบมาปั่นคนเดียวนะครับผมก็ มันก็เพลินดีอ่ะมันก็เพลินดี อ่า ถามว่ามีเสียวบ้างไหมมีเสียวนะเพราะว่า บางครั้งรถยนต์อาจจะยังไม่เข้าใจถึง เวลาเขาแซงจักรยานเนี่ยมันก็แซงใกล้มากเลย <laughs> แต่ด้วยความเคยชินเนาะเราก็ ปั่นกันแบบปกติเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ผมเสียวที่สุดนะผมว่า คงน่าจะเป็นเนี่ยแหละ หมา แต่กี้ก็เจอไล่ไปหนึ่งรอบ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันชอบไล่จักรยาน <laughs> ไปไล่อย่างอื่นก็ไม่ได้ไปไล่แต่จักรยาน <laughs> เอานะ ทำใจครับ มันคง มีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความหลังกับจักรยานหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ไปเกือบทุกตัวเลยนะ อ่ะไปกันต่อดีกว่า
อ่าพอ เรามาถึงแยกนี้นะ แยกนี้มันจะเป็นเส้นที่แบบอยู่ที่สะพานเจดพอดีอะว่าง่ายๆเส้นสะพานเจดที่จะตรงไปทางราชพฤกษ์นะครับผมอ่าเราก็ไปกลับรถอ่าไปกลับรถนิดนึงแล้วก็ตรงไป นิดเดียวเองก็เจอสะพานเจดแล้วเรียบร้อยข้างบนเนี่ยคือสะพานเจดอ่า เราก็จะตรงไปเรื่อยๆจนจน
ถึงแล้วสะพานเจ็ด
ตรงไปจนสุดทางเลยนะ ไม่ต้องขึ้นสะพาน <laughs> มันก็จะไปถึงสะพานเจดตรงสะพานใต้สะพานเจดเนี่ยจริงๆแล้วสวยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
ถึงแล้วนะครับสะพานเจดนะ สะพานเจษฎาบดินทร์ <laughs> คือมาจากทางมาจากที่ลานนะมาถึงตรงนี้อยู่ประมาณสัก กี่โลนะ เจ็ดจุดหก โล ไม่ได้ไกลมากนะครับผมถือว่าไม่ได้ไกลเลยแล้วถ้าเกิดใครไม่เคยมาสะพานเจดนะ อ่า มาดู artwork ที่อยู่ใต้สะพานดีกว่า นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่าเห็นป่ะ artwork ที่อยู่ใต้สะพานเนี่ยมันมีเยอะมากเลย มันเจ๋งมากๆคือผมว่า มันเป็นลายที่แบบว่าสื่อถึงไทยเนาะสื่อถึงไทย แล้วก็มีอยู่รอบสะพานเต็มไปหมดเลย นะครับผมด้านนู้นก็มีนะ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูใกล้ๆดีกว่า อ่ะผมก็เข้าใจว่าเขาพยายามสื่อให้ถึง สิ่งที่มันเกี่ยวกับนนทบุรีเนาะนี่วัชรอเห็นป่ะ <laughs> ผมว่าใช่วัชรอ อ่ะเรือสวนหงส์แต่ว่า <laughs> มันคือวัชรอหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมเดาเดาว่าใช่อะไรที่เกี่ยวกับนนทบุรีทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำทุเรียนอ่างานปั้นดินเผาเนี่ยของชาวปากเกร็ดเนอะอ่าเกาะเกร็ดอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยเกี่ยวกับนนทบุรีทั้งหมด แล้วมาดูด้านนี้นะครับ อันนี้มีเขียนเอาไว้ว่าอะไรมั่ง พระตำหนักสง่างามลือนามสวนสมเด็จเกาะเกร็ดแหล่งดินเผาวัดเก่านามระบือ เรื่องลือทุเรียนนนท์งาม งามหน่ายศูนย์ราชการ งามหน้ายนโอ้ยงามหน่าย งามหน้ายนศูนย์ราชการอ่าก็คือความขวัญไม่รู้ความขวัญหรือเปล่าหรือว่าเป็นอ่าของนนทบุรีหรือเปล่า <laughs> พูดตรงๆ ไอเราก็อยู่นนทบุรีเนาะ แต่ถามว่าคำขวัญของนนทบุรีเนี่ยคืออะไรไม่รู้ <laughs> ผมว่าผมคงต้องไปศึกษาแล้วล่ะ อ่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะพักกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวจะปั่นกลับแล้วอ่า อันนี้อย่างที่จะบอกแล้วว่าพอได้กล้องใหม่ตัวนี้มาเนี่ยกล้องตัวนี้คือ ดี เจ ไอ Action Cam สี่ พอได้กล้องใหม่มามันก็จะสามารถทำคลิปได้หลากหลายมากขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้มือถือถ่ายคลิปปั่นจักรยานเนี่ยทำไม่ได้เลยสั่นมากก็เลยมาลองกล้องตัวนี้ผมว่า work ดีนะ work ดี work ดีอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตพักตรงนี้กินน้ำกินอะไรแป๊บหนึ่งนะ พักแป๊บ ไปครับ
ขากลับมาเนี่ยผมวิ่งมาทางเส้นบางศรีเมืองนะเส้นบางศรีเมืองเนี่ยผมว่าเป็นการแบ่งถนนได้ดีมากว่าง่ายๆเลยอะถนนตรงกลางเนี่ย เลนขวาเลนซ้ายสุดเนี่ยทั้งสองด้านเลยนะ เขาจะแบ่งให้มีรถจอดได้ แล้วก็เป็นเลนจักรยานถัดออกมา ว่าง่ายๆคือเลนจักรยานเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นมันจะได้ไม่ไปเบียดเบียนคนที่จอดรถ เออเขาไอเดียดีนะสำหรับตัวนี้ มัน เนี่ยดูดิคือเราสามารถปั่นได้อย่างสบายๆนะครับผมโดยที่เราแบบ อ่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจอรถขวางหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนแหละเอาเข้าจริงแล้วมันมีรถขวางอยู่แล้วล่ะเออแต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะมากเพราะว่าเรา เล่นจักรยานเนี่ยถือว่าไม่ได้ไปเบียดเบียนเขาเรียกว่าอะไรนะที่จอดรถของคนอื่นเขาอ่าเขาก็ยังจอดรถได้สบายๆ จักรยานก็ยังพอปั่นได้ โอเคนะผมว่าที่นี่ ถือว่าบางสีทองเนี่ยทำทางจักรยานตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปกันตรงนี้นะครับผมก่อนจะกลับขอกาแฟสักแก้วหนึ่งตอนนี้หมดแรงมาก <laughs> อ่ะ ร้านชื่อว่าอินดี้คาเฟ่นะกาแฟใช้ได้อยู่นะอันนี้คืออยู่ในบางกรวยนะครับผมอ่าเข้ามาทาง อะไรนะ ตัว โลตัสนครอินทร์ก็เจอเลยนะครับผมนี่สำหรับตัวนี้นะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไม่รู้ว่าคลิปจะออกมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอกลับบ้านไปตัดต่อก่อนแล้วเจอกันบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย